ต่อไปฟังให้ดีว่านี่คือข่าวปลอมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของใบขับขี่นะคะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเตือนนะคะว่าอย่าแชร์ข่าวรับทำใบอนุญาตขับขี่หลังวันที่31มีนาคม 2563 เพราะว่านี่คือข้อมูลเท็จค่ะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเปิดเผยว่าจากกรณีปรากฏข่าวในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการรับทำใบขับขี่หลังวันที่31มีนาคม 2563ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จทางกรมการขนส่งทางบกชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะเนื่องจากกรมการขนส่งทางบกงดการดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งรวมถึงงดการเรียนการสอนที่โรงเรียนสอนขับรถเอกชนที่กรมการขนส่งทางบกให้การรับรองตั้งแต่31มีนาคม 2563 ที่ผ่านมาไปจนกว่าจะมีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินหรือมีประกาศเป็นอย่างอื่นค่ะ
สำหรับการขอรับใบอนุญาตขับรถเนี่ยนะครับก็มีการชี้แจงมาว่าจะต้องผ่านการอบรมแล้วก็ต้องทดสอบด้วยตัวเองนะทุกขั้นตอนเนี่ยนะเท่านั้นขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างรับทำใบขับขี่โดยไม่ต้องไปทดสอบนะครับเพราะท่านอาจจะได้รับใบขับขี่ปลอมที่ไม่มีฐานข้อมูลอยู่ในระบบได้ถ้าหากนำไปใช้ก็จะโดนนะฮะเป็นความผิดทางด้านกฎหมายด้วยครับ
ค่ะ กรมการขนส่งทางบกเนี่ยขอความร่วมมือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อให้ผ่อนผันการบังคับใช้กฎระเบียบใดๆกับผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นอายุช่วงตั้งแต่ 2 มกราคม 2563 จนถึงวันที่มีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินหรือมีประกาศเป็นอย่างอื่นโดยให้ถือว่ายังสามารถใช้ขับรถได้ในช่วงที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวนี้ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆค่ะ วันนี้เนี่ยหลายๆคนคงเฝ้ารอดูตัวข้อความในเลขที่บัญชีของตัวเองนะถ้าคนที่จะรับ
อ๋อ <chuckles>
5,000 ใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับ
ครับ
SMS ว่าคุณได้รับเนี่ยแต่ว่าจะได้รับ SMS จากทางด้านของธนาคารที่เรามีเงินเข้าแทนนะคะ
อา พร้อมเพย์เข้าแล้วอย่างนี้เป็น้ต้นน่าจะเริ่มสักช่วงดึกๆนะฮะตีหนึ่ง
โอ ใช่ค่ะ
นะตีหนึ่งเป็นต้นไป
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าตีหนึ่งเพราะว่าที่เขาไปเอาเงินเข้าบัญชีตอนตีหนึ่งให้กับเราเนี่ยมันจะได้ไม่ไปยุ่งกันกับระบบเงินนะธุรกรรมนะคะ
นะครับ อ๋อครับ
ของระบบอื่นๆเขานะคะคือเงินนะมีกองรอไว้แล้ว บอกอย่างนี้ได้ไหมนะเงินนะกองรอไว้แล้วนะคะถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะโอนเข้าบัญชีให้สำหรับผู้ที่ได้รับการเยียวยาคราวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รับเนี่ยเห็นทางด้านของกระทรวงการคลังนี่นะคะคุณลวรณแสงสนิทนะคะผอ.สสค.เนี่ยบอกว่าขอให้ผู้ที่ระบบแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไม่ต้องตกใจ
มี ใช่
หากว่าคุณมั่นใจว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จริง กระทรวงการคลังจะให้ความช่วยเหลือแน่นอนค่ะ แต่จะต้องขอตรวจสอบผู้ลงทะเบียนทั้งหมดกว่า 27 ล้านคนเนี่ย
ใช่
ให้รอบแรกนะคะ ให้ครบรอบแรกก่อนประมาณ 7 วันทำการ หลังจากนั้นระบบจะมีการเปิดให้อุทธรณ์นะคะ ในรายที่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือมีข้อมูลคลาดเคลื่อนอยู่เพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือค่ะเห็นว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะครับ13
ค่ะ
14 15เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะโอนให้วันละขออภัยครับ13กับ14นะครับ 2วันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะโอนให้นะครับวันละ
ค่ะ ค่ะ
300,000 คน
อืม
ก็จะรวมเป็นผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาล็อตนี้
ค่ะ
เป็น 600,000 คนนะครับขณะที่ตอนนี้ไปส่องดูเรื่องของยอดในการยกเลิกนะลงทะเบียนไว้นะวันก่อนเราสำรวจตรวจสอบอยู่ที่
อืม
300,000 กว่าถูกไหมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ ยอดแจ้งขอยกเลิกรับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับตั้งแต่ 4 ถึง 11 เมษายนนะครับรวม
ค่ะ
8 วันยกเลิกไปแล้วกว่า 610,000 ราย เฉลี่ยวันละ 76,000 นะถือว่าเป็นยอดค่อนข้างสูง
ค่ะ อา
สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับทางด้านของท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงการคลังคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์บอกว่าก็เป็นเพราะบางคนกลัวการถูกภาครัฐดำเนินคดีฐานให้ข้อมูลเท็จนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับผู้นะฮะโพสต์ข้อความสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาโควิดไปแล้วเอาจริงแล้วนะฮะ 5 รายด้วยกันคนก็เลยโอ้ไม่ได้ข้อมูลเป็นเท็จแบบนี้เดี๋ยวจะโดนเพราะฉะนั้นไปถอนยกเลิกดีกว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อ้อ ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีบางคนบอกอุ๊ยใส่ข้อมูลขนาดโกหกมายังอุตส่าห์ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮนะคะ
นั่นสิ <laughs> ไม่ได้นะฮะ
ตบหน้ากระทรวงการคลังกันไปนะคะสำหรับกรณีแบบนี้ก็อย่าให้เกิดขึ้นกันอีกค่ะไปยกเลิกเลยดีกว่าค่ะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะถูกดำเนินคดีกันได้นะคะ
ใช่ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรอบวันทันเหตุการณ์ในภาคเย็นวันอาทิตย์นี้นะคะพรุ่งนี้วันสงกรานต์เอาตามแบบนี้เลยนะคะปีนี้อะไรจะช่างเหมาะเจาะขนาดนี้ปีนี้เราเจอโควิดนะนางสงกรานต์ยังชื่อโคราคะเทวี <laughs> มีโคเนี่ย
ใช่ อ๋อ มีโคโคมาเหมือนกันนะ
มีโคโครู้สึกว่าจะฮิตมากเลยในช่วงเวลานี้นะคะจะพาโคม่ากันทั้งประเทศเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะในช่วงของข่าวภาคเที่ยงวันพรุ่งนี้ค่ะกับรอบวันทันเหตุการณ์วันนี้ดร.รณชาติดิฉันรัติกรและทีมข่าว
ครับ <chuckles>
News1 ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ